ครูอยากให้พวกเรานะคะ ตื่นรู้ จงกล้า อย่ากลัวนะคะ อยากให้เราเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบันนะคะทำไมอ่ะครูมีแล้วครูรวยแล้วครูก็พูดได้สิครูอยากจะบอกว่า ทุกคนต้องพูดแบบครู ถ้าคุณเข้าใจและรู้แบบที่ครูรู้ และเราก็เอาหลักความรู้นี้มาดำเนินชีวิต นั่นก็คือว่า อดีตนะ มันผ่านมาแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ อนาคตเราสามารถลิขิตหรือเนรมิตได้ ดังนั้นเราจงเรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน แล้วสร้างปัจจุบันเพื่อให้ไปเกิดในอนาคตในแบบที่เราปรารถนาในแบบที่เราต้องการ ครูอยากจะบอกว่ามันมีเทคนิคมันมีเคล็ดลับ มันมีขั้นตอนมันมีวิธีการทำยังไงครูทำแบบไหนอะครู ถ้าอยากให้ครูเป็น mentor หรือว่าอยากให้ครูเป็น คนนำทางมีคอร์สใหม่นะ คอร์สนี้เปิดมาสดๆร้อนๆใหม่ๆเลย 21 วันเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นจริง เขาทำกันยังไงอะพวกมนุษย์เนรมิตหรือคนที่มีชีวิตมหัศจรรย์เขาทำกันยังไงอะ21 วัน add ไลน์หาครูนะ ครูให้ราคาพิเศษวันนี้ 11,111 บาท 10 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ รีบเลยนะ แล้วคุณจะเปลี่ยนฝันให้